พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมัง สรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆัง สรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้า ขออาราธนากำลัง บารมีหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ กำลังบารมี พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกพระองค์ บารมีพระธรรม พระอรหันต์ พระอริยสงฆ์ พระโพธิสัตว์ พระมหาจักรพรรดิทุกพระองค์ ตั้งแต่อดีตกาลองค์พระปฐม ถึงพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน และพระพุทธเจ้าในอนาคต ทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุหมื่นแสนโกฏจักรวาล ตั้งสัจจะบารมี ตั้งอธิษฐานบารมี ตั้งกองบุญ ฝากกระแสจักรพรรดิ ไปยังรูปลักษณ์พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ รูปลักษณ์พุทธธรรมสังฆะทั้งหมดทั้งมวล ณ วัดแห่งนี้ให้เป็นกระแสเดียวกันกับจักรพรรดิ หากข้าพเจ้าหรือรูปนามใด ภพภูมิใดก็ตาม สวดบทจักรพรรดิ ขอให้กระแสจักรพรรดินั้น มาสว่าง ผ่านรูปลักษณ์พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ รูปลักษณ์พุทธธรรมสังฆะ ทั้งหมดทั้งมวล ณ วัดแห่งนี้ แผ่วิมาน แผ่เมตตา ครอบวิมาน ปรับภพภูมิส่งดวงวิญญาณ ให้กับรูปนามภพภูมิต่างๆ ที่อยู่บริเวณแห่งนี้ และบริเวณโดยรอบ รูปนามใด ภพภูมิใด มีความทุกข์ ขอให้พ้นจากความทุกข์ รูปนามใด ภพภูมิใด มีความสุข ขอให้มีความสุข ยิ่งยิ่งขึ้นไป และขอทุกดวงจิตทุกรูปทุกนามทุกภพทุกภูมิ สามารถน้อมจิตอนุโมทนาในทุกบุญกุศล ที่ข้าพเจ้าได้สร้างขึ้นโดยอัตโนมัติ ตราบดวงจิตของข้าพเจ้า เข้าสู่กระแสซึ่งพระนิพพานในกาลอันควรเทอญ รูปนามใด ภพภูมิใด สร้างบุญกุศล สร้างบุญบารมีณวัดแห่งนี้ และโดยรอบ ขอให้กระแสบุญนั้นย้อนกลับมาสู่ตัวข้าพเจ้า ตราบดวงจิตของข้าพเจ้า เข้าสู่กระแสซึ่งพระนิพพานในกาลอันควรเทอญ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง ศิวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา พลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา พลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา พลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส พุทธังอธิฐามิ ธัมมังอธิฐามิ สังฆัง อธิฐามิ